ให้
จมูกนะครับ ก็มีอุบัติเหตุนะครับ เรียกได้ว่าเดินตกบันได ตึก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 โอ้โห เหมือนในหนังเลยครับ ตูดกระแทกบันไดขั้นที่หนึ่งตึ๊บ สองตึ๊บสามตึ๊บสี่ตึ๊บห้าตึ๊บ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 
กี่ขวบแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามหายใจออกนะ
นี่ครับ
อย่ากลัวนะ เป็นไรหัวเราะเจ็บหรอ
ขำหรือไม่เหนียววะ
อืม เข้าไปแล้ว อ่ะหมอนอนตะแคงหน่อยบิดเอวนิดนึง มองนู่นมองนู่น
มองนี่
มองที่พ่อ
อ๋อพ่อ
นอนตะแคง
ไม่ต้องเกรง
ขามาขามองนู่น
มองดิมองนี่นิ้วเห็นนิ้วป่ะ เห็นกล้องมั้ยเนี่ย
เข้าแล้วหันไปทางนู้น
อีกข้างนึง
ได้ยินเสียงก๊อกว่าคุณบูบู
มองนู้น
อ๋อก๊อกเต็มเต็ม
มองแม่
ขาก่อนอย่าเสียอย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ
เดี๋ยวนี้
ไหนเดินดูสิเจ็บไหม
ด้วย
เจ็บไหม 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 รู้ไหม รู้ไหม ปวดหลังไหม ไหนลองเดินสิ
ยังไง อ่าฮะ โอเคนะครับเนี่ยเรียกว่าโอเคเลย โดน พี่เคียงเรา มือเทพมือเทพ หายยังบูบูดีขึ้น จากการที่เดินแล้วปวดหลังปวดหลังอันนี้จมูกเดินปวดหลังมาตั้งแต่วันเปิดเทอมวันแรกเลยนะครับ อ่าฮะ ถือว่าโอเคแล้ว ตอนนี้ถึงพื้นแล้วครับนะตอนแรกไม่ถึงพื้นนะ โอเค อ๋อขอบคุณพี่เกียงเลยตบมือ โอเคเมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันเตือนว่าเมมเต็มครับ
เรียบร้อย
<laughs> มันเตือนของมันเองเนี่ยครับมือถือใช้ได้เลยฮะแหม อ่ะโอเคแล้วนะอย่างนี้แจมอันนี้เลือกเองแล้ว
เรียบร้อยวันนี้เสร็จเร็วเห็นปะ
เรียบร้อย
เจอนวัตกรรมใหม่เข้าไป
ปกตินี่ร่วมๆ2 ชั่วโมงนะครับมาเนี่ยต้องโหเรียกชุดใหญ่เลยชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยนะครับ
เนี่ย แล้วอย่าไปทำอะไรนะ
อืม
พอมันแข็งแรงเสร็จสักพักนะสัก3 เดือน 4 เดือนค่อยมาฝังเข็ม เออให้มันเข้าที่
อืม
ไม่ต้องครอบแก้วเลยใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องครอบละถ้าเกิดมันคลายเข้าไปอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องครอบเดี๋ยวก็มาดูก่อนมาลองดู
อืม อืมโอเคสวยงาม
แต่ถ้าเกิดกลับไปยกของหนักทำอะไรมันก็จะลงหลังอีกปวดอีก
อืม
ต้องค่อยๆ
อืม โอเคเลยสวยงามขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย